เมนูวันนี้เท็ดดี้ครีมซุปไก่กับเห็ดฟางค่ะ
งั้นของที่เราเตรียมไว้หั่นไว้หมดละ
โอเคแต่ว่าเหลือบางอย่างที่ยังไม่ได้หั่นเรามาหั่นไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ ครับผมยิ่งหั่นละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี โอเค เดี๋ยวเจ๊หั่นหัวหอมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วยมันฝรั่งละกัน เมื่อกี้หั่นมันฝรั่งให้ละอันนี้มาต่อด้วยเห็ดฟางละ
โอเค โอเคค่ะนานามีหอมใหญ่อยู่ตรงนี้หั่นส่วนผสมทุกอย่างเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้มีหอมใหญ่ก่อนนะต้องใช้หอมใหญ่ผัดกับเนยใช้มันฝรั่งใช้เห็ดฟางแล้วก็ใช้เนื้อไก่ค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่ทุกอย่างหั่นเป็นเต๋าเล็กๆหมดแล้ว
ครับผมเตรียมผัดเลยใช่ไหมนี่หยิบกระทะให้
ใช่ค่ะ ผัดก่อนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยสุกมีกลิ่นหอม
สุก
โอเคหลังจากสุกหมดเสร็จแล้วเราก็ไปปั่น จากนั้นเอามาต้มต่อเป็นซุปโอเคน้ำมันกระทะเริ่มร้อนแล้ว
ขอช้อนหน่อยครับ
ได้ค่ะใส่
โอเคใช้เนยสด
จะชนิดเค็มหรือไม่เค็มก็ได้แล้วแต่ชอบเลย
โอเคครับใส่ลงไปในกระทะ
สักครู่กระทะให้ร้อน
เอาละครับพอเนยเริ่มละลายปุ๊บ
โอเคค่ะใส่หอมหัวใหญ่ลงมาเลย
นี่ใส่
หอมมาก เมื่อเริ่มใช้ได้แล้วเนี่ยนะคะสีของหอมหัวใหญ่จะเปลี่ยนค่ะจากขาวขุ่นเป็นขาวใส แบบนี้เนี่ยแล้วกลิ่นก็จะหอมขึ้นมาเลย
ใช่แต่ถ้าจากขาวใสปุ๊บเป็นน้ำตาลเนี่ย
โอเค แปลว่าต้องเปลี่ยนค่ะโอเค
ไม่แล้วนะ
โอเคค่ะหอมเราเริ่มเป็นสีขาวใสแล้ว
โอเคครับ เนื้อไก่นะครับที่เราหั่นเตาไว้
เพื่อสุขภาพมากๆวันนี้เลือกใช้เนื้ออกไก่โอเคเนื้อไก่เริ่มสุกแล้วค่ะเท็ดดี้
ครับ เนื้อไก่เริ่มสุกนะครับเราก็จะใส่เห็ดฟางนะครับที่เราหั่นละเอียดไว้ลงไป
เราชอบความรู้สึกเวลาผัดเห็ดฟางกับเนยมากเลย
ทำไมความรู้สึกนั้นคืออะไรบอกมา
ตัวเห็ดฟางของเราจะยุบ
ครับ
แล้วก็จะดูฉ่ำขึ้นจะดูนิ่มขึ้นจากตอนแรกที่เป็นก้อนแข็งๆใช่แล้ว
มันดูแฉะแฉะ เอาละครับคุณผู้ชมครับพอเห็ดฟางนะครับเริ่มสุกนะครับใส่มันฝรั่งลงไปเลยครับ
โอเค เราคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วล่ะ
ได้แล้วใช่ไหม นี่แหละวิธีที่จะทำให้อันนี้เป็นซุป น้ำซุปไก่ครับ
น้ำซุปไก่ค่ะใช่ ไฟอ่อนๆเรื่อยๆก็จะได้ซุปไก่มาค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามา ปั่นน้ำซุปของเรากันดีกว่าครับนี่เครื่องปั่นมาแล้วโอเค
โอเค
ปลักนิดนึง
อ่ะเทดดี้เซตไฟนะ
ได้ครับผม
เริ่ม เย็นแล้ว
โอเค เทใส่
ใส่ จากนั้นนะคะปั่นค่ะใส่โถปั่นเริ่มจาก ปั่นช้าๆก่อน แล้วค่อยเร่งความเร็วขึ้นค่ะ เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวหยิบหม้อให้
ขั้นตอนหลังจากนี้นะคะเปิดฝา แล้วก็ต้มต่อค่ะนี
ครับผ่ม
โอ้โหน่าทานมาก สังเกตว่าเมื่อกี้ส่วนผสมที่เป็นซุป ใสๆแล้วก็ใช่มีก้อน
ใช่เป็นชิ้นๆ
ของมันฝรั่งของเห็ดเป็นชิ้นๆไก่เป็นชิ้นๆตอนนี้
โอ้โห เนียนเลย
เนียนข้นที่สำคัญน่าทานสุดๆหอม
คือกลิ่นนี่หอมมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่พวกครีมหรือนมอะไรเลยนะ
อย่า ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะคะหมั่นคนบ่อยๆเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะได้ซุปคาราเมล
จะไม่ อ๋อ
ขมแล้วก็มีกลิ่นแปลกๆออกมาด้วย
คือต้องหมั่นคนเรื่อย
ใช่ค่ะเพราะว่าจะไม่ได้
ๆครับ
ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ซุปของเราเริ่มร้อนแล้ว
นี่ เพื่อความเข้มข้นนะครับคุณผู้ชมใส่นมสดลงไปนิดนึงครับ
โอเค
จะว่าไปก็ไม่นิดเนาะ แล้วแต่ความชอบแล้วกัน
ประมาณกล่องเล็กเราจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปอีกนะเท็ดดี้
ปรุงรสนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ อย่างที่บอก
เกลือ
ใช่แล้วหากใครที่ใช้ซุปสำเร็จ ระวังขั้นตอนนี้นิดนึงนะคะ
ครับ อาจจะต้องลดเกลือนิดนึง
หรืออาจจะไม่ใส่เลยก็ได
ชิ้มก่อนดีกว่า ตามด้วยพริกไทยป่นครับ
สุดท้ายที่จะให้ซุปของเราเนื้อเป็นครีมเข้มข้นหอม
วิปปิ้งครีมครับ
ใช่ค่ะเลือกยี่ห้อที่ชอบเลย จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ถูกต้องแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยเท็ดดี้หยิบจานให้หน่อยค่ะ
โอ้ ได้ครับเดี๋ยวไปหยิบจานให้ มาแล้ว
หอมมาก
จานก้นหลุม
น่าทานเนอะ
น่าทานสุดๆ
สองกระบวยเต็มเลยเสิร์ฟได้แล้ว ไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมตามร้านอาหารชื่อดังเขามีอะไรเรามีหมด
อ่ะ
เราไม่ได้เลียนแบบเขานะ เราแค่มีเหมือนเขาแค่นั้นเอง
อันนี้คือวิปครีม
ใช่แล้วค่ะเรา
แต่งหน้าเข้าไป
เก็บเอาไว้โรยหน้าด้วย
คือมันจะได้มีดูมีสีสันมากขึ้นใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ นะโอเคเนาะ นอกแถวชิ้นหนึ่งไม่เป็นไร โอเค
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วสาวสาวจ๋า อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขามาชวนทำอาหารทั้งหวานข้าวมีพร้อมสับน่ารับทานขอเชิญทุกท่านหน้ากลอง
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 026827644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com